ป้าเป็นของป้ามานานแล้วป้าคือคือรู้รู้สึกตัวว่าเพลียแล้วก็แบบฉี่บ่อยแล้วก็ไปตรวจสุขภาพหมอก็บอกว่าคุณเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงจ้ะน้ำตาลก็เป็นคนปกติก็เป็นคนชอบกินของหวานด้วยเนาะสามร้อย สามร้อยกว่าอยู่อย่างเงี้ยไม่ลงอย่างต่ำสุดก็สองร้อยยี่สิบต่ำสุดเลยดีใจมากเลยหนึ่งร้อยแปดสิบที่มันก็ไม่ลงอยู่เงี้ยกินยาหมอก็ไม่ลงสูงอยู่ระดับเนี้ยหมอว่าประจำหมอจะดุทุกครั้งที่เจอกันหมอบอกว่าถ้ามาหาหมอครั้งนี้ไม่ลงหมอจะให้ยาฉีดแล้วนะเผอิญมาปีป้าก็เป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยแล้วก็จะมาผ่าตัดนี่แหละก็ไปตรวจน้ำตาลครั้งสุดท้ายสูงอยู่คุณป้าผ่าตัดไม่ได้นะคุณป้ากลับไปก่อนอีกเดือนนึงค่อยเจอกันให้น้ำตาลลดแล้วค่อยมาผ่าตัดว่างี้กลับมาจากโรงพยาบาลพอดีเลยก็เปิดเจอโทรเลยสั่งซื้อมากินเลยเขาก็มาส่งเฮ้ยเขาก็มาไวทันใจนะก็ต้มกินเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กินหมดไปนั่นน่ะแล้วก็ได้เวลาหมอนัดพอดีก็ไปเจาะน้ำตาลลงน้ำตาลลงเยอะน้ำตาลเหลือร้อยกว่าๆแล้วแต่ก็จำไม่ได้นะว่าร้อยเท่าไหร่แล้วเพราะมันนานแล้วพอเสร็จเรียบร้อยน้ำตาลลงหมอบอกว่าอีกเจ็ดวันผ่าตัดอุ้ยดีใจกลับมารู้สึกอุ้ยมันได้ผลวิชาทีมิกนี่น้ำตาลลงได้ผ่าตัดแล้วเราก็ดีใจว่าได้ผ่าตัด พอผ่าตัดกลับมาเสร็จเรียบร้อยก็โทรมากินอีกสองกล่องไปตรวจน้ำตาลก็ลดดีหมอบอกโอ้ดีมากเลยคุณป้าแผลก็แห้งแผลสวยควบคุมน้ำตาลได้ดีมากเลยว่างี้น้ำตาลลงแล้วควบคุมน้ำตาลได้ตามปกติแล้วชาทีมิกมันดีจริงมันได้ผลแผลก็ไม่ติดเชื้อไม่ใช่หน้าม้าหรือเขาให้เงินอะไรเราเรามันกินด้วยตัวเราเองเนี่ยพอน้ำตาลเราเป็นปกติอยากจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไป